โยโอไฮโยก็สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผม KimJuJu เองก็วันนี้ผมจะมา
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เล่นตัวของนาคอสเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอน
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมบอกไปคลิปนั้นนะว่า
5 วินาที
จะมาสอนเรื่อง
ศัตรูไปด้วยกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะการ ดู minimap และการอ่านเกมประมาณนั้นเนาะ ขออภัยเสียงรถด้วยเนาะโอเค ก็การดู minimap เนี่ยไม่ได้ยากเลยเราแค่ดูว่าเนี่ยในตำแหน่งที่เขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเดินไปเลนไหนเราคาดเดาไปแล้วว่า สมมุติเขาอยู่เลนกลางเงี้ยทูเรนอยู่เลนกลางเงี้ยแต่เขาจะโยกขึ้นบนใช่ไหมแต่เราเห็นว่าเขาจะโยกขึ้นบนใช่ไหมสมมุติเขาโยกขึ้นบนแต่บางครั้งเขาจะลงล่างนะ เนี่ย ถ้าเราเห็น minimap เขาจะโยกขึ้นบนบางครั้งเขาจะลงล่างนะเราพยายามดูดีๆนะเราพยายามอ่านเกมแบบขาดลอยไปเลยแบบ วันนี้แบบไม่ถูกเหมือนกัน ก็ดูจากเกมนี้เนาะ ก็เกมเนี้ยผมเห็นทูเลนเนี่ยเขาเหมือนเขาจะโยกขึ้นบนแต่ว่าเขาไม่ได้โยกขึ้นบนนะเขามา ward red ผมนะ จากผมการเดาและ roam เขาหายไปตั้งแต่ เขาไม่อยู่กับ carry อะคนแบบไม่ช่วยกลางเคลียร์ creep อย่างเงี้ยผมสงสัยตั้งนานแล้ว ก็น่าจะคาดเดาได้แหละว่าเขาเวทนะครับอันนี้เกมนี้ก็โดนเวทไปไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ผมขอกลับไปเติมเลือดก่อนเนาะเกมนี้เจอกับเคนด้วยนะ เคนเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบน่ารำคาญมากเลยนะ6วิหายตัว6วิหายตัวเวลาไม่ต่อสู้อย่างเงี้ย เนี่ยดูนะ เห็นเคนไหม แป๊บๆฆ่าได้เห็นไหมครับ เคนเนี่ยเป็นตัวแบบหน้าแบนตัวหนึ่งเลยนะสมมติใครแก้ทางไม่ได้เราแบนไปเลยนะอันนี้ผมแนะนำเลยให้แบนทิ้งไปเลย เคนเนี่ยแต่ว่าผมไปแบนเอลสูไงผมรำคาญเอลสูมากเลยอยู่ฝั่งเราคือมันแบบ ขัดใจอ่ะ เรื่อง effect skill เนี่ย replay มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ effect skill มัน bug อ่ะทุกคน ช่างมันเถอะเนาะ เรามาโฟกัสเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ ก็อันเนี้ยผมเห็น roam เขาอยู่ carry แล้ว อันนี้ผมเข้าไปต่อนิดนึงแต่ว่า skill หนึ่งไม่โดนไม่เป็นไรงั้นไม่โดน ulti ไปเลย ก็ต่อให้เขาเจ็บก็พอนะครับ ที่จริงผมอยากเอามังกรนะแต่ว่าเพื่อนไม่ช่วยตีนะอันนี้ ก็ตามนั้นเลยนะครับ อันนี้เขาเวทต่อนะ เขามาเวทปั๊บบูผมต่อนะผมก็แบบ จากการคาดเดามันหายไปทั้งหมดเนี่ยใน minimap เนี่ยก็ตามนั้นเลยผมก็เอา blue เขาเลยนะ เพราะว่าจากการคาดเดาของผมเนี่ย เขาน่าจะเอา blue เรานะ ผมก็เลยเอา blue เขาซะจบนี่ ที่จริงอ่ะผมอยากได้มังกรนะแต่ว่ามันไม่มีช่วยตีมันไม่มีคนช่วยตีก็ประมาณนั้นเลย ก็ชุดหนึ่งมันไม่หายนะไม่เป็นไรโอเคเราเคลียร์คลิปไป อันเนี้ยลิงเขามาเติมกันเยอะนะผมว่าผมจะหนีนะ โอเค ผมก็มาเช็คให้ใน minimap มันขึ้น blue หายโอเค ไม่ใช่หรอกเวลาแบบเช็คอย่างเงี้ย เลขมันจะขึ้นได้ไงแบบเรามาเช็ค blue ให้มันหายแล้วเลขมันจะขึ้นว่า blue หรือ red จะเกิดกี่นาทีอย่างเงี้ยครับ เกิดกี่วิกี่วิมันจะเกิดอะประมาณนี้เลยนะครับ เกมเนี้ยเจอเป็นตัวหายตัว2ตัวนะลิงกับเคนนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้มันก็เล่นยากนะสำหรับตัวบางๆอ่ะเล่นยากสุดแล้ว อันนี้ผมเห็นอดูอินแล้วแหละแต่อดูอินก็เห็นเราเหมือนกัน อันนี้ <laughs> ผมแบบ <laughs> ผมกดเล่นไปอย่างนั้นแหละอันเตีย ก็ต่อไป เจ็บอยู่นะเมื่อกี้ครึ่งหลอดเลยโอเค จังหวะนี้ผมเห็นเขาเติม3นะผมก็โอเคผมไปตีมังกรต่อแต่ว่า คนดูจาก minimap นี่ครับ <laughs> เขาอยู่ข้างล่าง3ตัวแต่ผมตีมังกรทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอาสุดขนาดนั้นหรอกผมตีเล่นๆเฉยๆอะ ก็ได้ไปไม่เป็นไร ก็อันนี้ผมตีจนตายเลยนะโอเคแล้วผมก็มากับเคลียร์กลางนะ สมมุติถ้า mage เราไม่เคลียร์กลางหรือว่าตำแหน่งไหนไม่เคลียร์ creep อย่างเงี้ยเราสามารถไปเคลียร์ creep ได้เลยนะถ้าเราเป็นตัวเร็วๆอย่างนาคอสอ้อยอย่างเงี้ยครับคีร่าอย่างเงี้ยเราสามารถไปเคลียร์ creep แย่ง creep เขาได้เลยนะ เราไม่ต้องให้ creep ตายนะครับมันจะเสีย creep นะครับโอเค จังหวะนี้ผมก็ตีลิงไปโอเคลิงก็ตายไปโอเคตามนี้เลย ไอเรื่องส่วนตัวเป็น assassin เนี่ย assassin 2ตัวเนี่ยอย่างลิงกับเคนอย่างเงี้ยครับมันต้องมาเวทอยู่แล้วครับตัวมันเก่งช่วงต้นเกมนะครับลิงนี่มันช่วง late game นะตัวมันอะ แต่ว่าถ้าลิงเล่นเก่งๆเนี่ยลิงต้นเกมก็ได้เหมือนกันนะตัวมัน วัดที่ดวงอะว่าคีมันจะเด้งไหมอันนี้ผมกดแข็งไปครับไม่ให้ทูเรน ulti ใส่นะ ประมาณนี้เลย ก็กลับมาเคลียร์กลางเหมือนเดิมครับ อันเนี้ย ถามว่าถ้า mage ไม่กลับมาเคลียร์กลางนี่เราทำยังไงเราก็เคลียร์ creep ไปเลยฮะเราไม่ต้องสนใจ อันนี้เคนเข้านะครับผมก็ตีให้เคนตายไปเลย เคนมันจะได้ตังค์น้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเคนเนี่ยตังค์นำปั๊บมันจะเกิดทันทีเลยนะมันจะเล่นยากนะครับ อันนี้ก็ตีบนไปนะครับ เกมเนี้ยผมจะทำให้เพื่อนได้เปรียบมากที่สุดนะครับ ให้เพื่อนเล่นง่ายที่สุดนะครับ โอเค เราก็มาเคลียร์กลางเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าเจอตัวไหนเนี่ยสมมุติเราหยิบอ้อยกับนาคอสมาเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่า มันชนะแน่นอนครับ ยกเว้นเจอพวกลอเลี้ยวอย่างนั้นนะครับ มันจะแพ้นะครับผมบอกนี้ก่อนผมบอกไว้ก่อนนะครับมันจะแพ้มากเลย ถ้าเราชุดเดียวไม่หายเนี่ยลอเลี้ยวลำเราตายได้เลยนะ เอา โอเคครับก็เคลียร์คลิปไปนะครับตามประมาณนี้เลย การเดาทิศทางของเคนเนี่ยผมก็เดาไม่ค่อยถูกนะครับเคนมันเดินไปมั่วซั่วไปหมดนะครับ บางทีผมก็ปาดไม่โดนบางทีผม skill ไม่โดนนะครับถ้ามันหายตัวอยู่มันเดายากครับ แต่ว่าจากการดู minimap เนี่ย จากการคาดเดาก็เดาไปแบบส่งๆครับอันนี้ผมก็จะเก็บครับลิงในส่วนลิงนะครับ ลิงเขาโดดกลับมา ลิงเขาไม่โดดสิลิงเขาเดินกลับมานะครับ ก็ได้ลิงไป จังหวะนี้ทูเลนน่าจะตายนะ ทูเลนตายไป เคนนี่เขาเดินไปเคลียร์กลางนะครับ เพื่อให้ creep เข้านะ อันนี้ผมก็ตีเขาจะตี Dark Slayer ให้ตายไปเลยนะครับ แต่ว่าผมเห็น creep กลางเข้าไง ผมก็เลยต้องไปเคลียร์ แต่อันนี้ผม skill ติดกำแพงนะครับ ก็จะแบบเท่ๆหน่อยแบบเอ้ยทะลุกันไปอีกทางหนึ่งครับ แต่ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร แบบแอนิเมชัน skill นี่มัน bug หรือยังไงนะ ไปดู replay แล้วมัน bug อะคน ไม่รู้เป็นไร ก็สำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ ขึ้นให้ดูเลยนะครับ ตีให้ตาย ตายไปนะครับ จังหวะนี้ผมก็ถอยมานะครับ เพราะว่าเลือดน้อย เก็บเลือดก่อนแป๊บนึง เลือดนึงก็ยังดี โอเค อันนี้ก็ลง skill หนึ่งเข้าไปนะครับ ตีไปครับ จังหวะนี้อดูอินก็ตายไปนะครับ ถ้าเกมนำเนี่ยเราอ่านเกมง่ายหน่อยนะครับ เรื่องการอ่านเกมนะครับ อันนี้เคนเขาจะมาตีกับผมนะครับ ผมก็ ulti ไม่โดนนะฮะ อันนี้ผมก็ออกมาครับ แต่ผมแบบชะล่าใจไงแบบเฮ้ยเคนไม่มี skill 2แต่ผมเข้าไปตายฮะ ตามนั้นเลย พอเกิดมาใหม่นะครับ ผมก็จะไปตี creep ป่าเหมือนเดิมเลยเนาะ เกมนี้เราโดนเวทแล้วเราเล่นยากหน่อยนะ แต่ว่า ถ้าเราแก้สถานการณ์เกมได้เนี่ย เราจะไม่โดนแบบกดดันเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมแก้สถานการณ์โดยการเคลียร์ creep กลางนะครับ เพราะว่า mage เราไปเคลียร์อยู่กลางนะครับ เราก็เลยได้ creep กลางได้ตังค์ด้วยนะครับ ถือว่าได้ตังค์เยอะเลยนะ การแก้สถานการณ์เกมนี้ก็เฉพาะหน้านะครับ ดูจากสถานการณ์นะครับว่า เกมนั้นเรา โดนเวทไหม เราจะทำยังไงอย่างนี้ครับ หรือว่าเพื่อนไม่อยู่เลนอย่างนี้เราก็ไปสามารถไปเคลียร์ creep ได้เลยนะ เราไม่ต้องไปลุ้นหิวคิวนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้เขาจะเอามังกรให้ได้นะครับ แต่ว่าผมเข้าไป ulti ปุ๊บตายหนึ่งครับ จังหวะนี้ผมก็ออกมา ดูเลือดผมดิทุกคนแบบ ทีนี้มันตีแรงมากเลยนะครับ ถึงมันจะตัวแบบ โดนแบนในแข่งก็เถอะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมลงแรงนะครับทีนี้แต่ว่ามันเก่งนะ ตัวมันมี slow ด้วยนะครับ ผมแนะนำเลยนะทีนี้เนี่ยโกงมากนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นหรือว่าเล่นไม่เป็นก็เล่นได้ครับ ตัวมันเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมันอาจจะเบาๆนะครับ กลางๆเกมหน่อยมันจะแรงนะครับ มันไม่ใช่เชิงแรง มันจะเชิง slow แบบน่ารำคาญทุกคน ตัวมัน slow น่ารำคาญอ่ะ มันตีเร็วตีแรงอ่ะ เหมือนลาวิวอ่ะ แต่ว่ามันตีทะลุแบบไปคนหนึ่งไปคนหนึ่งอ่ะ แบบตีทะลุหลังอ่ะทุกคน พอเข้าใจไหม โอเคได้ไป1 kill โอเค ก็สำหรับเกมเนี้ยเดินเกมง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหยิบนะเขาจะอาญามันเนี่ย ผมเนี่ยไปแบนเอลสุไงทุกคนแบบ ก็เลยแบบ มันก็จะมีพลิกล็อกมันเขาจะไปแบนมูลาดหรืออะไรพวกเนี้ย แล้วเขาจะปล่อยเคนไว้อย่างเงี้ยเราต้องเลือกแล้วว่าสำหรับอาญากับเคนตัวไหนดีสุด แต่ว่าผมว่าน่าจะอาญานะครับ อาญานี่ดีสุดนะครับสำหรับเคนเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ไป offlane นะ ไป roam ดีกว่าครับ เพราะว่า ถ้าไป offlane เนี่ยมันจะเดินเกมแบบ มันจะเชิงแบบ พูดยังไงดีอะ offlane มันขัดใจแบบ แต่ว่าผมว่าไป roam อะมันจะได้ kill เน้น kill ได้มากกว่านะครับ ตำแหน่ง roam ดีสุดแล้วเคนนะครับ หรือว่าเอาเคนไปป่าก็ได้นะ roam มันก็เก่งเหมือนกัน แต่ว่าเคน offlane นี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ มันไม่ค่อยเดินไปไหนอะ offlane มันแบบเชิงวัด 1-1 ซะมากกว่านะครับ อันนี้ผมก็หาเคนนะครับ ว่าเคนไปไหนนะครับ ก็ปาดป่านะฮะเผื่อโดน จังหวะนี้ทูเรนครับทูเรนเข้ามาทูเรนก็ตายไปนะครับจังหวะนี้เคน แอบลิงทุบผมฮะ ลิงทุบนะครับ จังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ผมเห็นกำลังเพื่อนเราโดนตีผมก็เลยเข้าไป ulti ปึ๊บปึ๊บไม่ตายฮะ โอเคผมก็ตายไปตามระเบียบเลยนะฮะจังหวะนี้เคนก็ไล่ UA นะครับ และ UA ก็ตายนะครับโดน skill 2ตายไป ถ้าดูจากสกอร์การ kill เนี่ยผม kill อย่างเยอะเลยนะครับ ดูตังค์ครับ ตังค์ห่างนะครับ ดูดิผม 9,000 โหฝั่งตรงข้ามอ่ะโอ้ป่าเขา 7,000 นะครับ ก็ถือว่าห่าง 2,000 เลยนะ ก็ถือว่าห่างเยอะนะ อันนี้ผมแก้สถานการณ์เกมโดยที่เรามาเคลียร์ creep กลางนะครับ ให้เราได้เงินเยอะๆนะครับ ประมาณนี้เลย การแก้สถานการณ์เกมก็เฉพาะหน้านะ เราจะดูเกมนั้นเลยว่าเราเจอตัวไหนหรือว่าเจอตัวแนวไหนนะครับ เราสามารถแก้เกมได้เลย อันนี้ผมเห็นทูเรนเข้ามากลางเลยนะ ผมเลยต้องมาตี creep หาเลือดก่อนนะครับ จังหวะเนี้ยผมเห็น เพื่อนตีไม่น่าตีตายนะเราไปช่วยตีนิดนึงนะครับ จังหวะนี้ล่างเราก็น่าจะแตกนะครับ ผมโฟกัสหาเลือดอย่างเงี้ยทุกคน ก็ประมาณนี้เลยป้อมก็แตกไปหนึ่งป้อมนะครับ ไม่เป็นไร จังหวะนี้ เพื่อนก็ตายอีกแล้วนะครับ แล้วก็หาเงินไปก่อนนะ ให้เงินมันฉีกไปเลยเล่นให้เงินมันฉีกไปเลยครับ การหาเงินฉีกๆเนี่ยเอ้ยอันนี้แบทแมน เขายืนนิ่งนะครับไม่เป็นไรเขาได้คิวไปเขายืนนิ่งไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเขาคิดว่าหายตัวไม่เห็นมั้ง โอเคจังหวะนี้ผมก็ได้ทูเลน ทูจะพูดผิดนะเนี่ยไม่ตายเถอะ โอเคจังหวะนี้ผมก็ตีไปมันจะตายนะครับ แต่ว่า ผมจะเร่งสุดอยู่นะ จังหวะนี้ผมก็เข้าสุดเลยเข้าไปสุดสุด มีอะไรให้เพื่อนได้คิวไปนะครับอันนี้ผมก็ได้คิวมานะครับ จังหวะนี้ผมก็เคลียร์กลางนะครับ ให้คลิปมันเดินไปนะฮะ อันนี้ลิงเขาน่าจะวาร์ปกลับบ้านนะครับ อันนี้ที่จริงผมไม่เห็นหรอกว่าลิงอยู่ไหนนะครับ ผมก็เลยแบบ ไม่อยากเดาว่าลิงอยู่ไหนนะครับ ก็เลยหาเก็บ object ใหญ่ไปนะครับ ไม่ว่าจะมังกรหรือ Dark Slayer นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะ เก็บ Dark ดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้เก็บมังกร แต่อันนี้ผมเดินมาถึงนี่แล้วไง ก็เอาสักหน่อยเถอะแล้วกัน อันนี้ผมก็ตีไปได้ blue ไปนะฮะ จังหวะนี้เคนอ่ะ ผมเห็นเคนไง มันก็ปาดไปนะฮะ ครึ่งหลอดนะฮะ จังหวะนี้เคนก็ตายไปนะฮะ ผมก็งัดไปหนึ่งทีตาย จังหวะนี้ผมก็ปาดไป จังหวะนี้ลิงก็ตายนะครับ ได้ triple kill ไปนะครับผม เนาะ แต่ว่าแลกด้วยชีวิตอาญามันหนึ่งคนนะครับ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ สถานการณ์เกมนะครับผม ก็สำหรับใครที่แบบไม่เข้าใจก็ <laughs> ผมก็ขอโทษด้วยเนาะ ก็อธิบายไม่ค่อยเก่งอะ แต่ว่าการอ่านเกมเนี่ยมันโดยเฉพาะหน้าจริงๆนะ เราสามารถดูได้เลยจาก minimap ว่าเขาหายไปตรงไหนบ้างอย่างเงี้ย สมมติเขาอยู่เลนกลางอย่างงี้ ทูเรนอยู่เลนกลางอย่างงี้ หรือ mage อยู่เลนกลางอ่ะ หรือ mage อยู่เลนกลางอย่างงี้ เราสามารถแบบอ่านเกมไปเลยนะครับ ว่าเขาจะเดินไปเลนไหนเลนไหนนะครับ ประมาณนี้เลย เราดูจาก minimap เอานะครับ ว่าเขาหายไปกี่ตัวหายไปกี่ตัวเผื่อเขาดักพุ่มอย่างนี้ เราสามารถอ่านได้เลยนะครับ แบบจะพูดยังไงดีอะอธิบายไม่ถูก อธิบายไม่ถูกจริงๆนะ มันแล้วแต่สถานการณ์เกมทุกคน อันนี้ก็ดูเพลินๆไปเนาะสำหรับการเล่นนาคอสของผมนะครับ <laughs> ผม ulti อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันทำไม ulti เข้าใจหลังนะครับ จังหวะนี้ผมก็เก็บไปนะครับ ไม่ได้เก็บดิ <laughs> จังหวะนี้ทูเรียนมันเลื่อนริบหรี่ริบหรี่นะครับ ผมก็เข้าไปปาดหนึ่งทีตายนะครับ จังหวะนี้ทีรินะครับ ทีริปาดไป ulti ไปตายนะครับ จังหวะนี้ลิงครับ ลิงครับ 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 ลิง เดี๋ยวเราปาดไปตายเลยครับ ได้ triple kill เหมือนเดิมครับผม ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคลิปการอ่านเกมนะครับ ไม่รู้จะเข้าใจไหมหรือเปล่านะครับทุกคน ผมก็ลิ้นพันหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้มันมีแค่นี้แหละเนาะ มันไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับสำหรับไอเทมรูนพลังแฝงก็ตามนี้เลยครับ ผมขึ้นให้เลยเนาะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ ก็ kill ไป23นะครับ ตาย2นะครับ ก็นี่ครับ การเข้า fight นะครับ damage นะครับเยอะอยู่นะ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ See you again เจอคลิปหน้าครับผม